ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน
กูเชื่อถึงวะ โดนมันสูงยิ่งหาย
รายการที่ชื่อว่า gravity channel แล้ววันนี้เรามี เอ่อแขกรับเชิญที่มีชื่อว่า เทียน ใช่ เขาไม่ชื่อว่าเทียน แล้วเขาไม่ใช่ผู้หญิง เขาเป็นผู้ชายนะครับ อย่าเข้าใจผิด
เย้
เห็นแต่งตัวสวยอย่างนี้อย่าบอกว่ามันเป็น
เขาคือเกย์
สัตว์
ผู้ชายนะเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิง
เขาคือเกย์
ไม่ มันไม่ใช่เกย์มันไม่ใช่
เจ๊พ่อ
เขาคือเกย์
เกย์ มันก็แค่ครึ่งชายครึ่งกระเทยแต่คนหนึ่งในห้องเรามันเป็นกระเทย
เจ๊พ่อไอ้สัตว์ ฝากติดตาม
เออโผอยู่กับผมด้วย
ฝากฝาก ฝาก
ก่อน แล้วก็อยู่กับอับน้องของผมที่มีชื่อว่า
ตามช่อง เลมอนด้วยนะ
เกย์
แล้ววันนี้คุณพร้อมจะไปรับชมหรือยังได้คุณพร้อมแล้ว ไปกันเลย เอ๊ะ เอ๊ะกดเริ่มดีกว่า
ไม่อย่าเพิ่งกด
เอาล่ะนะครับ วันนี้
โอเค
ผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหด่านนี้มึงเอาจริงเหรอซอน
ใช่ กูเอาจริง อ่ะนี่ของฟรีเอาให้เนี่ย
กูเมีย สิ่งแรกมึงกูอ่านไม่ออกกับภาษาเหี้ยอะไรวะ
โดนัทหนึ่งชิ้น
กูห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อยังไม่เอากะเอา
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมกันแล้วซึ่งเกมนี้ก็เคยอ่านไปแล้วหลายรอบ
ตะเกียง
รอกูก่อน
แล้วก็ผิดพลาดไปแล้วหลายรอบ อะไรเหรอ
กลัวเกลือดีกว่า
เอาทิ้งไว้เฮ้ย ไอ้ทีนมึงไป
กลัวเกลือ
มึงไปหยิบมึงไปหยิบโดนัทนู่นแม่ง
ได้อย่าพูดคำหยาบอีกเสียเดี๋ยวเดี๋ยวติดเหลือง
พูดนิดๆหน่อยๆนะ
มันนิดแล้วนะ
วัวที่เราน่าจะ
เออแล้วโคมไฟอยู่ไหนเนี่ย
เป็นเรื่องที่แย่เลยนะ
ทุกคนระวังด้วย นี่ความยากห้า
แย่แล้วโดนัทไม่ได้
อี เอ็ม เอฟ ดีไหมวะ
นะพูดกายเนี่ยกาย
กลัวเกลือมาด้วย
แกบอกว่ามันเป็นนิดหน่อยใช่ไหมเออนี่นิดหน่อย
ฉันสามารถซื้อคูณสอง วีไอพีได้แต่พวกแก
แกแล้วใช่ไหม นี่นิดหน่อยใช่ไหมอ่ะเอ๊ะ
โอ๊ย อย่าเอามาแปะหน้าอ่ะเอามาแปะหน้ากูใช่ไหมอ่ะตะเกียง
กายกาย
เฮ้ยตะเกียงตี
กายกายมันนิดหน่อยเหรอเมื่อกี้แกยังพูดต่อเลย
ตะ
มีเกลือ
กอนตะเกียงติดตะเกียงติดตะเกียง
น่าจะใช้ได้
ย่า
หลุดแล้ว
ไปกันเถอะ ถ้าเกิดว่า
เฮ้ยถึงเวลาถึงเวลาบินถึงเวลาบิน
ผี ถ้าเกิดว่าผีมันโจมตีมันจะตีโดนเอยอันนี้ก่อน
เสียใจด้วยคอมแม่งหนัก หายเลย
นี่ด่านโรงเรียนนะเนี่ย
ตื้อ
ไปเลยไอเทน
ตื้อ
ไปเลยไปเลย ในฐานะแขกรับเชิญแกแกไปก่อนเลย
นี่ ลองสำรวจพื้นที่ก่อน
ตื้อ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 
ก่อนดูน้องด้วย
ขึ้นสวรรค์อะโอ้โหสปินไลท์เราอย่างรุนแรงเดี๋ยวก่อนไฟไฟไฟ
เอ้ยแก อืม
โอเคติดติดอยู่ติดอยู่ได้ได้เรื่องอยู่ติดติดอยู่
ตกอยู่ตรงนี้ว่ะ นี่ห้องเนี่ยแล้วก็
ไม่ผีมันไม่อยู่ตรงนี้ แต่ผีมันอยู่ชั้นบน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกินโดนัทด่วนเลยไอ้เหี้ยกินดูกินดูโดนัทโดนัท
โรยเกลือไว้ก่อนเลย
นิดหนึ่งเร็วพูดคำหยาอาบนิดหนึ่งเร็วฮะ
โอ้โห จ๋า เชี่ยมันโอ้โห
นิดหนึ่งแกเร็ว
เหี้ยกูจะโรย เกลือ
รถยางไว้อะ
มันก็ต้องลดไวอยู่แล้วนี่ แล้วทำไมกันต้องกินด้วยอ่ะ ยังไงยังไงมันก็เหลือศูนย์อยู่ดี
อ่ะเก็บไว้สักเก็บไว้ในตัว
แล้วไม่เหลือให้แก้ค่าบ้างเลยเหรอ
เอาไหมล่ะ
ไอ้พวกขี้งก
เอาไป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 
เพิ่มเพิ่มมานิดเดียวเองมันเพิ่มมาแค่หกอ่ะ
คราวหลังกูคิดว่าเราควรซื้อโดนัทไหม
กรุณาตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ด้วยนะจ๊ะ
เออ ทำไมต้องวัดอุณหภูมิด้วยนั่นเอาไว้วัดอุณหภูมิผีนะ
ดี
ว่ามันหนาวมากไหม ทำไมผีเหมือนเหมือนอยู่ตรงนี้เลยอะถ้าเกิดว่าอุณหภูมิต่ำกว่าสิบหรือเป็นสิบก็คือผีอยู่ตรงนั้นแหละ
สามจุด สิบสี่สิบสามจุดสี่เซลเซียส
แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าสองร้อยหรือต่ำกว่าศูนย์ก็เท่ากับว่า หรือมันกลายเป็นติดลบศูนย์ก็ผีอยู่ตรงนั้นแหละนะ หรือมีโอกาสเป็น demon ด้วยซ้ำ ถ้ามันเป็น demon นี่โคตรสวยอะ ก็นะ สำหรับตอนนี้เราตัดไปตอนเข้าบ้านแล้วก็ไปเจอผีแล้วกันนะ ก็นะ หลังจากเหตุการณ์ตะกี้ก็
สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะพอดีกูเกลียดทำมากเกินไป โอเค บ๊ายบาย
หลังเหตุการณ์ตะอะไร
กาช่วยกูปิดคลิปหน่อย ช่วยกูปิดคลิปหน่อย
ทำไมอ่ะ
กูบอกให้ช่วยกูปิดคลิป
ไปหนึ่ง อ่ะสำหรับตอนนี้ก็
โอเค ช่างแม่งกูไปตัดขาดแล้ว
เราจะต้อง เริ่มเกมใหม่เนื่องจากผม ตัดไปตอนที่เพื่อนผมรู้แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนั่นเองก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นผีเจ้าที่ แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มเกมใหม่ เพราะว่าผมหลุดแล้วผมไม่ได้กดเริ่ม แล้วผมก็ต้องซื้อไอเทมใหม่อีก แล้วตอนนี้ เอ่อ เอ่อ เฮ้ยทีน ไปกด ready up หน่อยซิ กินเครื่องดื่มแป๊บ อืม
Lady up Lady up
กินสิ อร่อยเว้ย
อะไรอะ
อร่อยตรงไหน hot cocoa เนี่ย
แจกกาแฟ
เออไม่เอาไม่เอาเลยเอาเออ
แมว
มอคค่านี่ไงนี่ไงนี่ไงมอคค่า
เออเออ
กินมอคค่า
เออไก่เริ่มได้ยัง เดี๋ยวแต่ไปตอนที่เริ่มแม่งเลยดีกว่า
แล้วแก้วแล้ว
อ่า ตอนนี้แล้วก็เริ่มเกม ไม่นะ อย่าบอกนะว่า ชิบหายละ โอ้โห เออ ดูนั่นสิ ผมหลุดอีกแล้ว ไม่ กี่รอบแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะ เออ เดี๋ยวไปหาที่ปิดคลิปมันเลยดีกว่าไหมเนี่ย ไม่ก็ปิดคลิปตรงนี้แหละ เออ ยังไงไงก็เถอะนะ ผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะ เพราะว่ามันมันหลุดมาแล้วตั้งสามรอบ งั้นผม ปิดคลิปตรงนี้ แล้วก็ ลาก่อย